การตรวจสภาพเขื่อนนะครับก็เพื่อเฝ้าระวังนะครับพฤติกรรมเขื่อนนะครับให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับผมการเปรียบเหมือนว่าคนเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราประสบอุบัติเหตุดูบาดแผลแล้วก็รู้ว่าเราประสบอุบัติเหตุนะครับถ้าไปเขื่อนล่ะครับเราก็จะรู้ได้ยังไงรู้ก่อนล่วงหน้าเราก็ต้องติดตั้งเครื่องมือวัดพฤติกรรมเขื่อนนะครับนวัตกรรมตัวนี้นะครับเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดนำมาซึ่งความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่เพิ่มขึ้นครับผม กับผมนวัตกรจักริตีนาถผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมระบบเฝ้าระวังความปลอดภัยเขื่อน Jpowss Program โดยส่วนใหญ่ที่เราติดตั้งเครื่องมือวัดพฤติกรรมเขื่อนนะครับเราก็จะติดตั้งเครื่องมือวัดแรงดันน้ำตัวเขื่อนนะครับเครื่องมือวัดระดับน้ำใต้ดินท้ายเขื่อนนะครับแล้วก็เครื่องมือวัดการทรุดตัวที่ผิวเขื่อน กระบวนการตรวจวัดพฤติกรรมเขื่อนแบบเดิมนะครับจะต้องมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจวัดแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ฝ่ายจัดการความปลอดภัยเขื่อนนะครับซึ่งจะนำมาคำนวณแล้วก็สร้างกราฟแล้วก็วิเคราะห์พฤติกรรมเขื่อนซึ่งกราฟนี้ก็จะเยอะแยะเลยนะครับตามหมุดของเรานะครับถ้ามีอยู่สิบจุดก็จะเป็นสิบกราฟนะครับแล้วก็แจ้ง ไปให้โครงการได้รับทราบนะครับซึ่งใช้ระยะเวลานานนะครับถึงห้าวันนะครับมันอาจจะสายเกินไปนะครับในการแจ้งเตือนนะครับมันไม่ทันท่วงที จึงมีแนวคิดว่าจะทำยังไงที่ให้เจ้าหน้าที่โครงการนะเมื่อป้อนข้อมูลเสร็จแล้วก็ทราบพฤติกรรมเขื่อนได้ในทันทีซึ่งจะรวดเร็ว นวัตกรรม Jpowss Program นะครับ เป็นโปรแกรมที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในการเฝ้าระวังความปลอดภัยเขื่อนโดยการป้อนข้อมูลครับทาง Google Sheet นะครับและแสดงผลทาง Looker Studio การนำเข้าข้อมูลนะครับมันจะมีสองแบบสามารถนำเข้าโดยที่คนไปตรวจวัดแล้วก็เอามาป้อนใน Jpowss ได้เลยเหมือนกันนะครับเมื่อเราพัฒนานำเทคโนโลยีมาใช้โดยการติดตั้งเครื่องมือวัดพฤติกรรมเขื่อนแบบอัตโนมัติเนี่ยทำให้เราสามารถจะแสดงผลในหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับระบบออนไลน์แล้วก็ไปคัดลอกข้อมูลจากนั้นเอามาวางใน Jpowss Program ก็วิเคราะห์พฤติกรรมเขื่อนว่าปลอดภัยไม่ปลอดภัยได้เลยจากการนำนวัตกรรมมาใช้นะครับทำให้ลดระยะเวลาลงนะครับปัจจุบันนี้เหลือระยะเวลาทราบผลการวิเคราะห์ภายในสามชั่วโมงเลยนะครับแต่เดิมนี่ห้าวันนะครับลดระยะเวลาลงได้ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับผมนอกจากนี้ก็ยังลดขั้นตอนนะครับเดิมเนี้ยแปดขั้นตอนนะครับปัจจุบันเหลือเพียงสามขั้นตอนนะครับคิดเป็นลดลง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และยังลดจำนวนคนผู้ปฏิบัติงานลงได้นะครับ พี่น้องชาวชลประทานนะครับอยากจะให้มาคิดค้นนวัตกรรมนะครับร่วมกันคิดนะครับง่ายนิดเดียวครับ